สวัสดีค่ะสมาชิกทุกท่านวันนี้เราก็ยังอยู่ในซีรีส์ของหลักการการดูแลสุขภาพของคนต่อสู้โรค เอส แอล อี โดยใช้หลักการ หก อ นะคะ หก อ ที่ว่าก็คืออาหารอารมณ์อุจจาระ ออกกำลังอากาศและอนามัย วันนี้เราจะพูดถึงการออกกำลังกาย ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมาก ในการดำเนินชีวิตแม้กระทั่งคนทั่วไปยังจำเป็นต้องออกกำลังกาย ดังนั้นผู้ป่วยโรค เอส แอล อี แล้วยิ่งมีความจำเป็นอย่างมากที่จะดำเนินชีวิตได้ดีขึ้นถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำที่ดิฉันเคยเน้นไปแล้วนะคะว่าการรักษาหรือยาช่วยได้แค่ครึ่งหนึ่ง แล้วการดูแลตัวเองจะช่วยอีกครึ่งหนึ่งจะให้มีหมอวิเศษแค่ไหนก็แล้วแต่มียาวิเศษแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้าคนไข้ไม่ดูแลตัวเองโอกาสที่โรคนี้จะกำเริบหรือทรุดไปข้างหน้าเป็นไปได้สูงมากนะคะเพราะว่าไม่มีหมอหรือยาไม่มีหมอเทวดาหรือยาวิเศษที่ไหน ดีเท่ากับการที่คนไข้ได้ช่วย ดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดร่วมกับการใช้ยาเหล่านั้นนะคะในอย่างที่ทราบกันในเรื่องของประโยชน์ของการออกกำลังกายก็คือเมื่อเราออกกำลังกายเนี่ย เราจะร่างกายเราจะผลิตสารเอนโดรฟินขึ้นมาซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นสารแห่งความสุขทำให้ลดภาวะซึมเศร้าวิธีสังเกตง่ายๆว่าเอนโดรฟินหลั่งคือเมื่อเราออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกปุ๊บเราจะรู้สึกโล่งรู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกเหมือนมันติดแทนที่เราจะไปติดยาติดแอลกอฮอล์หรืออย่างอื่นการออกกำลังกายเป็นประจำจะทำให้เรารู้สึกติดเพราะว่าร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขออกมาก็จะทำให้เราอยากออกกำลังกายเป็นประจำทั้งนี้การฝึกออกกำลังกายจากระยะเริ่มแรกจะยากมากนะคะที่จะเริ่มแต่ถ้าเราทำเกิน สามถึงหก เดือนแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น นิสัยที่เราต้องทำต่อร่างกายเราสมองเราจะจดไว้เลยว่านั่นเป็นพฤติกรรมที่เราอยากทำเป็นประจำ ที่สำคัญในกรณีที่ผู้ป่วยมีปัญหา ในระบบข้อต่างๆหรือว่าเมื่ออายุมากเนี่ยการออกกำลังกายจะช่วยป้องกันข้อติดได้ดีมากๆเลยและก็ถ้ากรณียิ่งถ้าทานยาที่เป็นยาสเตียรอยด์หรือว่าเรามีปัญหาความเครียดนอนไม่หลับเนี่ย การออกกำลังกายจะทำให้เราหลับดีขึ้น ที่สำคัญที่สุดเป็นวิธีการหนึ่งที่ควบคุมน้ำหนักในระยะยาวที่ดีที่สุดแทนที่เราจะพยายามอดอาหารหรือว่าทานสูตรอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารคีโตอาหารสารพัดรูปแบบนะคะ พวกนี้เนี่ยไม่มีรายงานวิจัยออกมาว่าช่วยในระยะยาวได้เหมือนการออกกำลังกาย หลักการในออกกำลังกายที่สำคัญก็คือ ควรออกกำลังกายอย่างน้อยนะคะ สี่วันต่อสัปดาห์ แล้วในแต่ละวันนั้นให้ออกกำลังงานออกกำลังกายแบบให้เหงื่อออกในช่วงของที่เหงื่อออกนั้นให้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมง นะคะ ก็คือ สัปดาห์เจ็ดวันเนี่ยเราควรออกกำลังกายแบบเหงื่อออกให้ได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนาที ดังนั้นเนี่ยถ้าเราแทนที่เราทำได้สี่วันแต่ปรากฏว่าเราทำได้แค่สามวัน ออกกำลังกายมากขึ้นเป็นวันละสี่สิบนาทีที่จะทำให้ช่วงเหงื่อออก การที่เหงื่อออกในช่วงนั้นเนี่ยก็หมายความว่าเราต้อง warm up ร่างกายเราก่อนในช่วงแรกอาจจะประมาณสิบนาทีนะคะที่เราจะยังเหงื่อไม่ออกหลังจากนั้นเราก็ออกกำลังกายอีกสี่สิบนาทีแล้วก็เขาเรียกว่าหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วง cool down หรือเปิดร่างกายช่วงที่ค่อยๆช้าลงแล้วก็หัวใจจะเต้นน้อยลงเหงื่อจะออกน้อยลงนั่นอีกประมาณสิบนาทีทั้งหมดก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อวันนะคะถ้าเป็นไปได้ก็ออกกำลังกาย ห้าถึงเจ็ด วันได้จะช่วยในเรื่องของ การเคลื่อนไหวร่างกายแล้วก็บางคนเนี่ยถ้าไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายทุกวันในผู้ป่วย เอส แอล อี เนี่ยจะรู้สึกว่าร่างกายมันตึงไปทั้งตัวเคลื่อนไหวตัวลำบากนะคะ ที่สำคัญการเลือกออกชนิดไหนว่าจะเราจะออกกำลังกายชนิดไหนต้องเป็นชนิดที่ไม่เจ็บเข่าถ้าเราอายุสูงมากเป็นผู้สูงอายุมากขึ้นการใช้เข่ามากขึ้นก็จะทำให้เจ็บเข่าได้ง่ายอันนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็เริ่มจากง่ายๆก่อนคนไข้ส่วนใหญ่จะบอกว่าออกกำลังกายไม่ได้เพราะนอนติดเตียงอยู่หรือว่ายังลุกเดินไม่ได้เลยค่ะแต่จริงๆแล้วการออกกำลังกายสามารถเริ่มได้ตั้งแต่คนไข้นอนอยู่บนเตียงเช่นการบริหารร่างกายโดยการพยายามที่จะกระดกข้อเท้าขึ้นค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็วางลงก็กระดกเท้าขึ้นเหมือนกันกับข้อแขนหรือว่าการยกขาขึ้นแล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็วางขาลงนั่นเริ่มจากง่ายๆขนาดนั้นในขณะที่อยู่บนเตียงหลังจากนั้นเมื่อคุณหมอบอกว่าเริ่มสามารถที่จะลงเตียงได้เริ่มออกกำลังกายได้ก็จะเริ่มการด้วยการเดิน ถ้าอยู่ในโรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็จะมีนักกายภาพบำบัดมาช่วยจัดเดินอยู่แล้วหลักการก็คือถ้าออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเราเดินเริ่มเดินเองได้แล้วบางครั้งนี่เราเดินแล้วเราเหนื่อยมากก็ให้เริ่มจากแค่ห้านาทีก่อนแล้วให้เพิ่มวันละหนึ่งนาทีเพื่อที่จะได้เพื่อที่เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจไม่ใช่ว่าเริ่มต้นสิบห้านาทีแล้วปรากฏว่าทำตั้งใจไว้ว่าจะทำสิบห้านาทีพอตัวเองทำได้แค่ห้านาทีก็รู้สึกหมดกำลังใจเราจะไม่ทำอย่างนั้น หลักการคือเราทำเริ่มจากน้อยห้านาทีแล้วพรุ่งนี้เพิ่มแค่หนึ่งนาทีพอเป็นหกนาทีภายในสิบวันเราก็จะได้ไปประมาณสิบห้านาทีนะคะก็จะใช้หลักการนี้แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด จากเดินได้เท่านี้ แล้วเราก็จะเพิ่มความเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดในกรณีที่ผู้ป่วย มีได้รับการผ่าตัดข้อสะโพกอันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ปรึกษาคุณหมอและนักกายภาพบำบัดก่อนว่ามีการออกกำลังกายท่าไหนที่เราไม่ควรทำว่าเราจะแยกขาได้มากน้อยแค่ไหนเราจะนั่งเพราะว่าในท่าการออกกำลังกายบางอย่างไม่สามารถทำได้ในกรณีที่ผู้ป่วยผ่าตัดข้อสะโพกมาโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเมื่อเราผ่าตัดข้อสะโพกมาคุณหมอมักจะให้ความรู้หรือว่านักกายภาพบำบัดเขาก็จะให้ความรู้และฝึกเรามาก่อนอยู่แล้วล่ะค่ะว่าเราควรออกกำลังกายแบบไหนนะคะ แต่โดยทั่วไปสำหรับคนผู้ป่วย เอส แอล อี ทั่วไปที่ไม่ได้ผ่าตัดข้อสะโพกไม่ได้มีปัญหาเฉพาะส่วนเนี่ยออกกำลังกายแบบไหนดีจริงๆแล้วเราก็สามารถอย่างที่บอกเราออกกำลังกายได้ตั้งแต่บนเตียงแล้วก็ ค่อยๆเริ่มทำเราจะเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายที่เขาเรียกว่าเป็นการลงน้ำหนัก ด้วยเพื่อที่จะได้ร่างกายกระดูกจะได้แข็งแรงทั้งนี้การลงน้ำหนักต้องระวังนิดนึงไม่ใช่ลงเยอะนะคะกีฬาที่เหมาะสมก็อาจจะยังเป็นอย่างเช่น ปิงปองใช่ไหมคะแล้วก็มีอยู่สองฝ่ายตีไปตีมาอันนี้เป็นปิงปองนี่ถือว่าเป็นกีฬาที่ ผลการวิจัยออกมาค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ได้ช่วยเฉพาะเรื่องของกล้ามเนื้อแต่ช่วยเรื่องของระบบสมองทำให้การสั่งการของสมองในเรื่องของการประสานงานดีขึ้นทำให้ผู้ป่วยรักษา balance หรือสมดุลในร่างกายดีขึ้นถือว่าเป็นกีฬาที่ช่วยพัฒนาทั้งกล้ามเนื้อและ coordination หรือการประสานงานของสมองที่ดีมากนะคะแบดมินตันก็คล้ายกันก็คือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เหมาะสมที่ผู้ป่วยทำได้โดยที่ คือเหมือนกับมีแค่คนหนึ่งก็สามารถออกกำลังกายได้กรณีไม่มีเพื่อนออกกำลังกายสิ่งที่ทำได้คือการ วิ่งทั้งนี้ขอแนะนำว่ามีข้อควรระวังสองอย่างคือกรณีที่สูงอายุมากขึ้นวัยกลางคนมากขึ้นให้เช็คข้อเข่าให้เรียบร้อยและคือถ้ามีปัญหาข้ออักเสบหรือว่า ข้อเข่าเสื่อมไม่ควรที่จะออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะคะ แต่กรณีถ้ายังหนุ่มแน่นเป็นสาวอยู่เราต้องการวิ่งสามารถทำได้กรณีที่อยากวิ่งมาราธอนก็สามารถทำได้ถ้าคุณหมออนุญาต ถ้าเราควบคุมโรคได้ดียังหนุ่มสาวในวัยหนุ่มสาวนั้นเราก็สามารถทำได้แต่ถ้าเราสูงอายุเรามีปัญหาข้อเข่าอยู่การวิ่งมาราธอนจึงไม่เหมาะสมนัก เรามาใช้วิธีการเดินดีกว่านี่เป็นวิธีการที่ดิฉันเองก็ใช้ด้วยการเดินหลักการการเดินคือในช่วงห้านาทีแรกเราจะเดินเหมือนเดินทั่วไปเดินช้า warm up แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเดินเร็วขึ้น นะคะ หลักการว่าเอ๊ะจะเดินเร็วขนาดไหนก็เหมือนประมาณเราเดินเดินข้ามถนนตอนที่เป็นไฟแดงคือเดินก้าวยาวๆเร็วขึ้นนิดนึงเหมือนกำลังจะไปทำงานไม่ทันแล้วเราจะต้องเร่งก้าวขายาวๆเร็วขึ้นนิดนึงนะคะอาจจะเริ่มต้นที่ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงก่อนหลังจากนั้นก็เพิ่มเวลามากขึ้นได้ถ้าเดินได้ประมาณวันละประมาณห้ากิโลเมตรได้เนี่ยก็ถือว่าดีมากแล้วในผู้ป่วย เอส แอล อี สำหรับเวลาในการเดินนั้นจะเป็นเดินตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้หรือถ้าเป็นเย็นขอแนะนำว่าให้เป็นหลังหลังอาหารครึ่งชั่วโมงแล้วก็ควรไม่ควรเดินถ้าเดินแบบว่าให้เหงื่อออกแล้วแบบว่าหัวใจเต้นเร็วมากหรือการออกกำลังกายแบบไหนก็แล้วแต่ที่ว่า เป็นที่หัวใจเต้นเร็วมาก เกินสองเท่าเนี่ยควรที่จะทำ ก่อนที่เราจะไปนอนเนี่ยประมาณสองชั่วโมงเนื่องจากว่าในช่วงที่เราหัวใจเต้นเร็วมากเนี่ยร่างกายเราจะมีการตื่นตัวแล้วทำบางครั้งถ้าเราไปทำใกล้กับช่วงเวลานอนบางคนเนี่ยอาจจะนอนไม่หลับแต่อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าสำหรับทุกคนนะคะบางคนนี่ถึงเขาออกกำลังกายหนักแล้วกลายเป็นว่าเขาก็สามารถนอนหลับได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นให้สังเกตตัวเองว่าเอ๊ะเราทำแบบนี้แล้วเรานอนหลับได้ดีขึ้นหรือไม่หรือว่ามันกลายเป็นว่าเป็นการเป็นการออกกำลังกายที่กลายเป็นไปกระตุ้นระบบประสาทเราแล้วทำให้เรานอนหลับได้ช้าลง อีกกิจกรรมหนึ่งที่ดิฉันแนะนำให้กับผู้ป่วยเสมอคือการยืดเส้นยืดสายหรือฝึกทำโยคะนะคะแบบพื้นฐานเราไม่ต้องเอาแบบให้ได้อย่างท่านี้นี่ท่านี้ถือว่ายากมากใช่ไหมคะแต่เรามีวิดีโอใน YouTube เยอะที่สมาชิกสามารถใส่เข้าไปดูได้เลยนะคะว่าเป็นใส่คำคำว่าโยคะขั้นพื้นฐานเป็นภาษาไทยเนี่ยจะมีวิดีโอฟรีอยู่หลายอันเลย สมาชิกก็ลองดูแล้วก็คิดว่าเอออันนี้เราพอทำได้ก็เริ่มทำตามวิดีโอนั้นดูถ้าไม่สามารถที่จะไปเข้าอบรมหรือว่าเข้าไปฝึกตามคอร์สต่างๆก็วิดีโอต่างๆส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็มีให้ฝึกได้ง่ายๆแล้วเป็นอะไรที่เราสามารถทำได้แม้กระทั่งตอนเย็นที่เรานั่งดูทีวีอยู่ เราหรือว่านั่งคุยกับคนอื่นอยู่เราก็เริ่มที่จะทำฝึกการยืด เส้นยืดสายทำโยคะได้อันนี้ก็ปัญหาหนึ่งของสมาชิกก็คือบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาในการออกกำลังกายใช่ไหมคะตัวการทำโยคะเนี่ยจริงๆแล้วสามารถทำได้แม้กระทั่งกับเพื่อนกับครอบครัวที่ทำด้วยกันต่างใช้เวลากับครอบครัวหรือแม้กระทั่งบางทีเราดูละครดูหนังไปด้วยเราก็ทำโยคะไปด้วยได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่มีข้ออ้างในคำว่า เราไม่มีเวลาอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นการทำฮูลาฮูปก็ทำได้นะคะถ้าเกิดถนัดทำตามฮูลาฮูปก็ทำให้เหงื่อออกไปได้สามสิบนาทีต่อวัน ในช่วงที่เหงื่อออกได้นั่นก็จะดีมากการปั่นจักรยานก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ดีทั้งนี้เนี่ยต้องใส่เป็น ข้อควรระวังอย่างหนึ่งคือต้องใส่หมวกกันน็อกเนื่องจากว่า เดี๋ยวการปั่นจักรยานสมัยนี้ไม่ก็มีความเสี่ยงนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยโรค เอส แอล อี ถ้าล้ม ขึ้นมาก็จะมีปัญหาอีก กิจกรรมหนึ่งการออกกำลังกายด้วยการว่ายน้ำก็เป็นสิ่งที่ดีมากในการช่วยเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตทั้งนี้การว่ายน้ำเนี่ยมันจะไม่ได้มันเรียกว่าไม่ได้เป็นการลงน้ำหนักทำให้ไม่ได้ช่วยเสริมสร้างเรื่องของความแข็งแรงของกระดูกและข้อแต่มันช่วยเรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆอยู่ดีก็คืออย่างน้อยขอให้แต่มีการออกกำลังกายอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเป็นการว่ายน้ำก็ ไปว่ายได้ไหมได้ค่ะยกเว้นว่าถ้าก็คือต้องดูว่าสระนั้นได้มาตรฐานไม่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคต่างๆก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาออกกำลังกายต่างๆจะออกเวลาไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องพยายามหลบ แสงและแดดนะคะเพราะว่าในผู้ป่วย เอส แอล อี เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยมักมีอาการแพ้แสงแดดไม่ว่า เป็น ยู วี เอ หรือ ยู วี บี ก็พยายามใส่ชุดที่มันครอบคลุมตั้งแต่หัวจรดเท้าจะดำน้ำใส่เวทซูทก็ได้หรือว่าถ้าเดินเล่นแถวชายทะเลออกกำลังกายเดินเล่นก็ให้ใส่แขนยาวให้เรียบร้อยใส่หมวกให้เรียบร้อยทาครีมกันแดดที่หน้าให้เรียบร้อยทานครีมการทาครีมกันแดดที่ถูกต้องคือใช้ครีมกันแดดทาไปก่อนก่อนออกแดดสามสิบนาทีพอออกแดดไปทุกสี่ชั่วโมงก็ต้องทาครีมกันแดดซ้ำนะคะ ที่สำคัญพยายามหลบแดดในช่วง สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา แล้วก็เลี่ยงไฟจ้าโดยเฉพาะคนที่รับยาเคมีบำบัด พลาโคนิลหรือว่าไฮดรอกซีคลอโรควินหรือว่าที่ทานยาสเตียรอยด์หรือเพรดนิโซโลนอยู่เพราะยาพวกนี้เนี่ยทำให้ผิวเราเขาเรียกว่า sensitive หรือว่าไวต่อแสงทำให้ผิวดำคล้ำง่ายมากนะคะ อ่าและที่สำคัญอย่างที่บอกก็คือต้องเพาะเรียกว่าหัดพกเกราะป้องกันตัวซึ่งก็จะมีครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ ประมาณอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า สาม เขาเรียกว่า เอส พี เอฟ สามสิบ ขึ้นไป อ่า ทั้งนี้เนี่ยในส่วนตัวดิฉันเนี่ยดิฉันแนะนำเป็น ห้าสิบ ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าก็ถือว่า รู้สึกว่าผิวเรา มัน เซนซิทีฟ ต่อความดำ แสงแดดมากกว่าคนทั่วไป ส่วนตัวคือถ้าทานเราทานไฮดรอกซีคลอโรควินอยู่ หรือว่ายาสเตียรอยด์อยู่มันดำง่ายอยู่แล้วเราก็โปะเข้าไปเพิ่มอีกนิดนึง ทาแล้วก็ต้องทาซ้ำทุกสี่ชั่วโมง อุปกรณ์ที่ต้องพกประจำคือหมวกและร่มนะคะ แล้วก็สวมแขนใส่เสื้อใส่เสื้อผ้าแขนยาว ถ้าเราต้องการใส่เสื้อผ้าแขนสั้นอยากสวย เวลาเราเข้าห้างหรือไปในส่วนไหนที่ว่าเข้างานสังคมเราก็ใส่แขนสั้นไปได้ เพียงแต่ว่าหัดใส่ปลอกแขน สามารถซื้อปลอกแขนแบบนี้มาใส่ พอเราจะเข้างานเราก็ค่อยถอดปลอกแขนออก แล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำแบบเต็มตัวจะดีกว่า เป็นดีที่สุดนะคะ วันนี้การบรรยายในเรื่องของการออกกำลังกายก็มีเท่านี้ค่ะแล้วเราจะมาติดตามตอนถัดไปในเรื่องเกี่ยวกับอากาศหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆค่ะสวัสดีค่ะ